สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเหยื่อตัวใหม่มานำเสนอนะครับ เหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อตัวล่าสุดจากค่ายโคราชานะครับผม นี่ฮะ เจ้างูหนามไวตั้นนะครับผม เนี่ยฮะ เห็นนะครับ งูหนามไวตั้นนะครับ ขนาด body อยู่ที่ 3.3 เซนนะครับผมเป็นเหยื่อตัวเล็กๆ น้ำหนักอยู่ที่ 6 กรัม ตัวเบ็ด BKK เบอร์ 1นะครับ ประกอบกับใบหลิวเนี่ยนะฮะเห็นไหม ใบหลิวตัวนี้ผมดัดองศามาเป็นพิเศษนะครับ ดัดเพื่อให้มีเสียงไม่ใช่เป็นเสียงแบบทีละเอียดอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเสียงที่ ดีดน้ำห่างนิดนึงนะครับ ไม่ใช่แบบปรอดอะไรพวกนี้ แต่เป็นเสียงบ๊อบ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 นะครับผมซึ่งตัวเนี้ย โดยทั่วไปแล้วกบยางทั่วไปเนี่ยจะใส่ใบหลิวที่ดีดน้ำค่อนข้างที่จะเร็วทีละเอียดอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมาให้มี action ที่แบบไม่ได้ดีดน้ำเร็วนะครับผม น้าๆลองนึกภาพดูว่า ถ้าเป็นพวกกบพวกเขียดที่มันวิ่งบนผิวน้ำเนี่ยมันจะวิ่งจ๊อบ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  ผมก็จำลอง action ตรงนั้นมาสร้างมันขึ้นมาให้มันได้เสียงแบบนั้นนะครับผมกันสวะนะฮะตัวเบ็ดก็จะฝังอยู่ในหนามเลยนะครับ ตัวเบ็ดจะฝังอยู่ในหนามเป็นกันสวะได้อย่างดีนะครับแค่เราลูบดูนี่ก็ไม่ติดไม่เกี่ยวตัวเบ็ดนะฮะ ลูกหมุนหน้าจะเป็นเบอร์ 4นะครับลูกหมุนหลังก็จะเป็นเบอร์ 6นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู action กันนะครับว่า action ของเจ้างูหนามไวตั้นเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ ไป เดี๋ยวดู action กันครับ ฟังเสียง action นะครับ action ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อีกไม้นึง นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ action นะครับ งูหนามไวตั้นนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด6สีนะครับ นี่ครับ สีส้ม ส้ม เขียว น้ำเงิน ดำ เหลือง แล้วก็แดงนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด6สีนะครับผมเจ้างูหนามไวตั้นนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ งูหนาม ไวตั้นนะครับผม 3.3 เซนน้ำหนัก 6 กรัมตัวเบ็ด BKK เบอร์ 1 นะครับ กันสวะด้วยหนาม ตัวมันเองโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับ ว่าเราจะมีผลงานจากเจ้างูหนามไวตั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ปลากัดมีแต่ไซส์ดีๆเลยเอาไม่ได้
ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็กัด
กินได้กินได้ <laughs> เอาจนได้ อ้าวลืม gripper ตามกัดตรงหน้าเลยนะครับมาเมื่อไหร่ไม่รู้ นี่ ไซส์สวยเลยนะครับนี่ งูหนามงูหนาม งูหนามไวตั้นทะลุอีกแล้ว นี่ฮะ เจ้างูหนามไวตั้นนะครับผม ดูไซส์มัน วาบ ไซส์สวยเลยนะครับตะกี้ผมก็ตีเลียบตลิ่งนะเลียบคันนานะ ไม่รู้มันตามมาเมื่อไหร่ ซัดตูมเดียวเลยครับ ตูมเดียวผมลดคันแล้วก็ สวนขึ้นมาเต็มคำไปเลยครับเนี่ย ด้วยความที่เหยื่อมันมีขนาดเล็กนะครับผม ก็ขนาดที่เหมาะกับปลาช่อนเมืองไทยเราเลยนะ ตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่แบบเนี้ยฮะได้หมดเลย 3.3 เซนนะครับขนาด น้ำหนัก6 กรัมน้ำหนักดีตีไกล ตัวเบ็ด BKK เบอร์ 1นะครับผมคมแข็งแรงอยู่แล้วขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผม ประกอบกับใบหลิว นี่ฮะ ใบหลิวดัดองศา มาเป็นพิเศษนะ เสียงเล้าปลาดีมากๆเลย โอเค ฝากด้วยครับผม งูหนามไวตั้นเหยื่อใหม่จากค่ายโคราชานะครับ นี่ฮะปลาช่อน โอเคครับสุดยอดมากครับเด็ดจริง อยู่แล้วแม่ งูหนามงูหนาม ของกัดทั้งตัวเสียงขนาดนี้ จะไม่กัดได้ยังไง งูหนามไวตั้นครับผม นี่ดูไซส์มันครับ โอ้กัดได้สะใจมากตัวนี้ เนื่องจากว่า เหยื่อตัวนี้มันมีขนาดเล็กนะครับ 3.3 เซนนะครับน้ำหนัก6 กรัมตัวเบ็ด BKK เบอร์ 1นะ ตัวนี้ เสียงใบหลิวนี่ ประมาณคล้ายกันกับ กบยางตีนเตะอะไรประมาณนั้นเลยครับตามที่เห็นในคลิปนะ เมื่อกี้กัดแล้วผมก็ลดคันส่งสายไปนะ เต็มคำครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ งูหนามไวตั้นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับผม นี่ โอเค สุดยอดครับผม เห็นไหม กัดไม่อยู่กัดไม่ลง กัดแล้วคาย อุ้ยดันน้ำมันเริ่มเลย มีดันน้ำคาย ดันน้ำตาม เฮ้ย สุดยอด เฮ้ยเหยื่อตัวนี้ไม่ธรรมดาเว้ย ตอนแรกมันดันน้ำตามมานะครับนี่ ติดหมิ่นนิดเดียวนะครับมันดันน้ำตามมาผมเห็นมันดันน้ำตามมาแล้วผมก็ ชะลอเหยื่อนะครับเนี่ยฮะวิธีที่ ถ้าเราเห็นปลามันดันน้ำตามมาแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งกระชากเหยื่อหนีนะครับ ลองเขย่าเขย่าดูข้างหน้ามันเนี่ย บางทีไอตัวที่มันโหดๆตั้งใจกัดนี่มันก็กัดเลยนะ นี่ติดเข้าไปนิดเดียวนะครับผม งูหนามไวตั้นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะฮะ ขนาด 3.3 เซนเท่านั้นนะครับน้ำหนัก 6 กรัมตัวเบ็ด BKK เบอร์ 1นะตัวนี้นะ ใบหลิวดัดองศาพิเศษนะครับนี่ ทรงใบหลิวนะครับ ดีดน้ำล้อปลาดีมากๆเลย ผมสร้าง ใบหลิวตัวนี้ ขึ้นมาก็คือเป็น งานใบหลิวเดี่ยวนะครับผม ดีดน้ำก็คือให้มันไม่ได้ให้มันดีดน้ำถี่มากนะครับ เป็นดีดน้ำในลักษณะที่ว่าบ๊อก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 อะไรประมาณนี้ครับผม เป็น action ที่ ส่วนมากเหยื่อที่ทำใบหลิวคู่หรือว่าใบหลิวเดี่ยวเสียงเขาจะถี่นะครับผมแต่ตัวเนี้ยเสียงจะแตกต่างจาก ใบหลิวทั่วไปนะครับผม เล้าปลาดีมากๆเลยบอกเลยตัวนี้ เด็ดจริงครับ งูหนามไวตั้นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชาฝากด้วยครับผม สุดยอดมากครับ กัดไม่โดน ไซส์เท่ากันเลย อย่าให้เสร็จงูหนาม เสร็จงูหนาม เรียบร้อย สามแต้มแล้วครับนานี้ โอ้โห
เข้าในร่มน่ะไอแดดมันสะท้อนใส่จอเต็ม
ตรงนี้ได้ไหม
เออ
โอ้โห เด็ดจริงครับตัวนี้ก็คือ มันกัดผิดครั้งหนึ่งอยู่ไกลๆแล้วนะครับมันตามมานะครับ พอตามมาปุ๊บเนี่ยก็ผมก็ชะลอเหยื่อ2 รอบ 3 รอบนะ ตามมาถึงข้างหน้าเลย ตัวนี้เล็กกว่าตัวแรกกับตัวที่สองนะ กัดเนี่ยฮะ ซัดก็ไปเต็มคำเลยเห็นไหมฮะ งูหนามไวตั้นนะครับอยู่ในลำคอนู่นเลย ขนาดตัวเล็กๆนะครับ body 3.3 เซนน้ำหนัก 6 กรัม ตัวเบ็ด BKK เบอร์ 1นะครับคมแข็งแรง ใบหลิวดัดองศามาเป็นพิเศษนะแล้วปลาดีมากๆเลยลุยได้ทุกสภาพหมายนะฮะเนี่ยสภาพหมายที่มันเป็น แหนเป็นสาหร่ายอะไรพวกนี้นะฮะ เราก็สามารถเหยื่อตัวนี้ก็สามารถลุยได้นะ ตัวเบ็ด องศานี่เปิด 100% นะครับ วัดปลาติดง่าย ใช้งานง่ายตีไปกอกลับ รู้เรื่องเลย งูหนามไวตั้นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับผม โอเคครับ สุดยอดมากครับ ฝากด้วยนะครับผม อยู่ไหม คาย คาย อยู่ไหม อยู่ โอกัดมันจริงๆเจ้างูหนามนี่ แต้มที่4แล้วเนาะหมายนี้เนาะ เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนสีนะครับผมใช้ทุกสีนะ กัดทุกสีเลยครับเนี่ย เล็กลงเรื่อยๆ นะครับนี่ งูหนามไวตั้นนะครับ ขนาด 3.3 เซนนะครับน้ำหนัก6 กรัมตัวเบ็ด BKK เบอร์ 1นะครับผม น้ำหนักดีตีไกล body ขนาดเล็กๆนะครับผม นี่ ใบหลิวดัดองศาพิเศษนะครับ โอเคอีก1แต้มครับ4แต้มแล้วครับนานี้นะ ได้เรื่องเลยทีเดียวครับผมฝากไว้ด้วยนะครับงูหนามไวตั้นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชา สุดยอดจริงครับ โดนอีกแล้ว
อุ้ย ว่าแล้วนึกในใจพ่ออย่าให้พลาดพูดไปขัด
อุ้ย สายโลเลย ไม่เป็นไรทำไม กัดมันมากงูหนามไวตั้นครับผม